โอ้ย ฝนตกแล้วเพราะว่า อ้าว บาดนี้พี่น้อง ฮ้อน สบายดีพี่น้อง เจอกันอีกรอบ ป๊า ตัวใหญ่เอื้อยตัดให้มื้อนั้นน่ะ กินจนบ่เหลือเนาะ ช่างเฮ็ดเฮือนนี่คือเร่งมือคักแท้วะ ฮ้อนมาเลยเด้นี่ หลังจากที่ฝนตกแล้วก็ได้ มันสิตกจักมื้อเนาะ 22 เบาะพี่น้อง ตกฮอดวันที่ 22 พุ้นเบาะ สิมากระดอกกระเดียแท้ คือจะว่าฝนตกบักแฮง น้ำของบ่เต็มหนอง สาย ป๊า ตัวเอื้อยมันคือลงไปไกลแท้วะ ผู้ อยู่กลางทุ่งผู้ ก็ได้ว่าอยู่ในนี่ ถอนเอาตะปูซะบ่เดี๋ยวนี้ ถอนเอาไปขาย ถอนเอาไปขายบ่
ถอนไปแล้วเรียบร้อย
บ่ได้มาเฮ็ดงานแล้ววะอันนั้นนะ เอา
ให้ก็เมือส่งเขาไปเอา มาส่งเขาไปเอา
แม่เฒ่าอยู่ไส ตะปูสีขยาอยู่
ยายอยู่ลุ่มหมูได้ห่วงบ่ ก็บ่ห่วงให้นิดหน่อยไปเกี่ยวได้
ใส่ โอ้
แพงอยู่ แต่บ่แพงเลย นิดหน่อยแล้วไปเกี่ยวเอาได้
เดี๋ยวมาว่าเอาได้ สิไปตัดอยู่ เอาใส่หน้าต่างมานี่
เออ ใส่นี่เนาะ
ฝนตกแล้วพัดอ้าวบัดนี้ โอ้ย
ฮ้อนเนาะ
อ๋อ แหมขนาดเลย
ลกบ่ได้ข้างหน้าก็ขาดกันนะ
ฮะ
ลกบ่ได้ข้างหน้าก็ขาดกันนะ ขาดอีกแหละ
ตายนะเนาะสู
บ่ ผู้มันลงมาแต่ทางหนองแต้ ผู้ลองลงมาผู้
น้ำนะ
เออ
น้ำมันสิมาจากไสแท้
แต่เห็น โอ้ย ตั้งแต่พุ่นเด้ แต่วัดบ้านน้ำโมวันตั้งแต่พุ่นลงมาน่ะ
น้ำบ่ได้
เออ
เออ น้ำบ้านหนองแต้ได้นี่นะ
เออ มันไม่ท่อ
นี่
พออัดท่อมันหัน
ไหลไปแต่ผู้บ่อน้ำนะ
เออ อัดท่อมันหันจักผู้ใดไปขัน
มันก็ไขแล้วมันอ่าง
ช่างกำลังเร่งมือ โอ้ มีบันไดขึ้นแล้วบ่ทางนั้นนะ เจ๊ดำ เจ้าได้หยังกินเฮ้ยมื้อนี้
บ่มีแล้วเฮ้ยมื้อนี้
มื้อนี้นะ
ยังบอกอีเอื้อยอยู่เกี่ยวหญ้าลงมาลงอาบน้ำเนาะอีเอื้อย
เอาเร่งมือเด้อช่างเด้อ เจ๊ดำอยากได้ผัวแหละ
เตรียมผ้าผูกแขนเด้อว่า
ให้มันทันการได้นี่
วันลูกสาวมันจะได้ลูกน้อย
อ๋อ ตะกี้อยู่หลังน้อย ยังว่ามันเกรงใจเฮ้ย บัดนี้อยู่คนละหลัง บอกช่างให้เร่งมือพี่น้อง เพราะเจ๊ดำอยากได้ผัวแล้ว เดี๋ยวมันสิบ่ทันการ บักสิน บักสินตัดอันนี้ <coughs> อีมาดามเอื้อยอยู่ลุ่มพู้น ขี้อยู่ กินตังลี่ขี้ตังเซา แต่หนาวมึงเอ้ย <laughs> แต่หนาว
เอาแล้วนะ เอาไว้ ดูได้กันหน่อยไปให้เดิน เพราะว่าเราจะ ดูหน่อยดูนะโค
ฝนตกมากะ
เดินสายไฟไปหา
เปียก อยู่ก็ยาก ถ้ามันตกมาแรงแรงแล้วก็ หยุด เออ ไคอยู่
ปีนี่บ่
ก็แรงอยู่ก็พอกะเทิน
มันมีเจ้าไปเห็นเดิน
เออ ไม่ก็ ไม่เช็ดนะ
พอเก็บขึ้นไปแล้วคือจั่งว่า เหลือน้อยลงน้อยลงเนาะ พอเก็บขึ้น
เริ่มบ่อยากพ่อแล้ว
เออ
กินเบิดเลย
เก็บขึ้นไปแล้วก็เริ่มบ่พอแล้วบาดนี้ เหี้ยมันคือลงไปไกลแท้วะ
โอ้ได้มาเช่าน้ำให้เจ้า
พี่น้องป้องปายเก็บผ้าไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะตามอีเอื้อยลงไปก่อน